สวัสดีค่ะ คลิปนี้สิพามาเบิ่งว่าผูกเชือกใหม่นะคะ <laughs> งัวน้อยค่ะเบิ่ง <laughs> ดื้อค่ะงัวน้อยดื้อเลยเริ่มผูกเชือกลองเบิ่งคือสนเข้าไว้หลายมื้อแล้วเนาะ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แต่ที่ อ่า มื้อนี้มื้อนี้เลยลองผูกลองเบิ่งค่ะ <laughs> ลองถางงัวค่ะ ถางงัวหน่อยถึงลามค่ะมือครั้งแรกนะคะเนี่ย <laughs> ก็อยากหัว นั่นนะ เฮ้ย ทำคุณ <laughs> ทำคุณขี้ดื้อยี่เป็นไงล่ะ <laughs> ลมตึงวันนี้ <laughs> บ่หัดดอกเพราะว่ามันไม่ได้ผูกใส่ดังนะ มันต้องถอยอ่ะมันหูว่ารัดคอมันต้องถอยขึ้นอ่ะ ทำคุณขี้ดื้อยี่น่ะ <laughs> เสียกับบ่ยากหรอกค่ะทดลองค่ะวันนี้ทดลองเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาแม่ขึ้นขึ้นให้ทางกัน กรรมการเพิ่นนะคะก็หลวงเนาะ เรียกว่าลูก ลูกดึง โตแล้วนะก็ขึ้นเพิ่นนะคะใกล้ครบหกเดือนแล้ว <laughs> เพิ่งเงี้ย ตัวนี้บ่ทันได้จะสนเขาด้วยค่ะตัวนี้ตัวนี้เป็นน้องค่ะ ตัวนี้นี่เป็นน้อง คำพูดนี่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เพิ่นนะแม่แม่ก็สิได้แม่อีกินะคะ ก็เสียวออกนี่นะแม่ แม่ก็ดื้อเด้อได้แนวกัน <laughs> ได้แนวกันค่ะ นะ นะคะส่วนนี้นี่ นี่ก็มังมีเนาะตัวน้อยนี่ นะคะ แม่ค่ะแม่มังมี คลอดลูกแต่ก็เห็นคลิปไปอยู่ค่ะตอนคลอดเนาะ นะคะ นี่ก็เนี่ย นี่คือแม่มังมี นี่งัวยายค่ะเอาไปเอาไปให้กัน ตัวนี้ <laughs> คำพูดนี่ ท่าทางเอาเรื่องนะเรา <laughs> ท่าทางเอาเรื่องนะ ทุกคนเฮ้ย ท่าทางเอาเรื่องกับ กับเชือกนะนะ เฮ้ คุณ คำคุณ เริ่มเจ็บ เจ็บหลังนะคะ เพราะว่าผูกเชือกแต่ผูกใส่ข้อสายตรงข้อค่ะไม่ได้ผูกใส่ ไม่ได้ผูกใส่เข้านะฮะ สังเกตว่าจะข้ามันลมตึงนี่ <laughs> ให้เสียลาบซะดิ <laughs> เฮ้ยตัวเล็ก นะคะดินแล้วดินแล้ว ลงไปจากเสียงที่เขาว่าแล้ว มามามาอยู่นิ่งๆมา ย่านแลนหา แลนหาแม่แล้วย้ำเอาออกแล้วหิวล้มนะคะ นี่ มั่งมีไปดูพี่สิ พี่หนูเป็นไรมั่งมีนะไปดูสิ ไป บางทีคำพูดได้แล้วไปเอื่อยเนี่ยไปเอื่อยไปยังพุ่นไป อ่าฮะ เฮ้ ไปดูพี่คำคูณหน่อยเลยพี่คำคูณดิ้นแล้วนะนั่นน่ะนั่นน่ะ เอาต้อยล้มแล้วต้อย <laughs> ลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้ว ลุกขึ้นลุกขึ้นแล้ว แล้วลุกขึ้นแล้ว เป็นอย่างมันนี่ ลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้ว อย่างว่าเป็นเลย <laughs> ให้ เดี๋ยวออกไปดูก่อนดีกว่าเพราะว่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวหนู เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งกันยัน ยันมัน <laughs> เดี๋ยวสมอลเล่ก่อน <laughs> ขอมุดหน่อยขอมุดหน่อย อืมมันเป็นยังไงเนี่ยฮะ เป็นยังไงเป็นยังไง เป็นยังไงถึงนอนเนี่ยฮะ ลุกขึ้นแล้ว ที่ดื้อหลายยังสิละต้องสึกล็อกกันหน่อย ลุกขึ้นแล้วลุกขึ้น <coughs> ลุกขึ้นละแล้ว นี่ ลุกขึ้นแล้วลุกขึ้น ลุกขึ้น แล้ว ลุกขึ้นแล้ว ปล่อยกันนะปล่อยเชือกกันดีกว่าอันตราย เฮ้ อ่า ซีต้าซีต้ามาเอาซีต้าไม่เอา ปลดออกกันนะปลดล็อกกัน อย่ามันหัดคอ เฮ้ลุกขึ้นแล้ว จะขี่ดื้อนะที่นี่นะ ลุกขึ้นแล้วให้ ลากไปน้ำมันนี่ฝึกไว้ฝึกไว้ฝึกไว้ นั่นแหละ ลากเชือกไปน้ำ <laughs> นี่ไหมที่ตานี่ไหม ลากเชือกไปด้วยเออนั่นแหละฝึกไว้ <laughs> อย่าดื้อนะอย่าดื้อที่หลังอย่าดื้อ นะอย่าดื้อนะ โอเคนะคะ ปล่อยนู้นแล้วไม่เอาสิตาไป โอเคค่ะขอบคุณที่เข้าชมค่ะ สวัสดีค่ะ ตะหยุด หยุดนะรอ ขี่ดิ เฮ้ เป็นนะ ไป เฮ้ย หมากับดื้อพ่อหมา หมาคู่นี้ดื้อหรือนะดื้อแบบว่าอย่ามาหยอกนะหมามาหยอก มาหยอกเขาเนี่ย เล่น หมาขี้เล่น หมาขี้เล่นหยุดหยุด หยุดพอ อืม โดนล็อกอีกแล้ว